ว่า
นี่ลูกมันน่ะแม่มันมาเอามาเอามาเอานี่ลูกพี่ เอาขึ้นลึงแต่ว่าเอาหาเงินมาเลี้ยงเอาแม่ หายากตัวนี้มามาเอามาเอา อ๋อเดี๋ยวกูจะทงยิ่งเอาได้ป่ะนี่มา
ได้ก็ว่า
โอ้ตัวดังเห็นดังเห็นดังมันเห็นไร
เฮ้ย ลูกมันกระด้าง
เห็นดังเห็นดัง
เสร็จแล้ว
นั่น มันมาเอาลูกมัน
เห็นมันตอนมันตื่น
ของแท้เว้ยไม่ใช่มาค่ะของดีเลย ไอ้ลูกมันจะไหน
เนี่ยอยู่ใต้ใบไม้น่ะ
ไหน ฮะ
ใต้ใบไม้
มันเหยียบเราบ่
บ่
อ๋อ
ไหน
มาแล้วก็มาแล้วมาแล้ว
ไหนไหนไหน
โอ้ตัวนี้นะมันมากินตอนเช้า
ไหนไหน
หรือซอกนั่นแหละแต่มันก็มาเอาดอก
อยู่ใต้ใบไม้เด้ไล่
มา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  มาลูกมาลูก มันลึงคนกันนี่ตัวนี้
เรื่องถ้าผมยืนอยู่มันมากินกล้วยอยู่ข้างขา
เออ มาเอามาเอามาเอา
โอ้ตัวนี้แหละมากินกล้วย
มาอีหลามา หาพาลูกพาเมียเขาเด้อเมียเห็นกับตายเลยทุกมื้อนี่
โอ้ย
นั่นน่ะเห็นด่างเอิ้น
นี่บอกยังดัง
นี่แหละเห็นด่างหน้าด่างๆนี่ ด่างกับไร่ แต่อยู่ น้ำบ้านเฮาอยู่น้ำหมู่ซุมื้อภูเขาเอิ้น เห็นอุ้ม
โอ้เห็นอมนี่บ่
เห็นอุ้มผมมันอยู่น้ำปลาหมู่มีภูเขาดอก นี่เห็นมันต้น
ยินเสียงมันยางก็เบิ่งเลยเหรอ
ดูจุ๊บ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 ผมเอิ้นลูกมันดิ
ลูกมันห้องนี่ได้ลูกมันบ่
ลูกมันโตคือกันกับแม่มันบ่
นี่ดิ ว่าว่ามัน
เอ้ย น้องมันขาบไป
เดี๋ยวมัน
ยัง นี่ลูกมัน เนี่ย
นั่นน่ะ
ครับ
เอ๊ะ
นั่น คือแม่
โอ้ใหญ่แล้ว อะ เลี้ยงได้บ่วะ
โอ้ยอย่าไปเลี้ยง
ฮะ
ผิดกฎหมายบ่
บ่ผิดเด้ มาโอ้ยใหญ่แล้วโอ้ยกินได้แล้วตัวนี้
ไม่ ก็ย่อมเห็นเรา
อ่ะมันคือบ่ป่าลูกมันหน่อยตัวใหญ่บัดนี้มันป่าได้ตามหลักอ่ะ โอ้ห้องกูกูกูเลยวะ
เออ ตัวนี้แหละที่มันกินกล้วยอยู่ข้างขาผม
คูคนเนี่ยนี่แหละมันคูคน คูคน ไอ้ละแม่มันต้น
คน
ฮะ
มันกล้าเข้ามา
เฮ้ย
คน ทางนี้
มาแม่ เห็นหน้าดังเห็นดังเลย คนไทยกับไทยไป กัดเด้กัดเด้กัดเด้
โอ้ยกัดว่ะ
กัดเด้กัดเด้กัดตำเย็นบ่เด้มันแม่น
โอ้ย
โอ้ย
ของเล่นๆเด้นั่นน่ะ
คือลืมคนเดิมเลย
เออ
โอ้งามเนาะ
นั่นน่ะเห็นด่างเอิ้น เห็นลายนี่
นี่นะไม่กินกล้วยยามเช้าที่ห้า
คู่คนน่ะมันคู่คน
โอ้นี่บ่เห็น
เออนี่แหละเห็น น้องแมวเอิ้น
อืม โอ้ไปเลี้ยงทำนี่คุณด้วยเนาะ
ไม่
ไม่ได้แหละครับมันนั่นแหละ
ปล่อยเล่นในเฮียนได้เลยเหรอ มันอย่างคนเอาลูกมันหนีที่มาขาบไปเกี่ยงไปหมด
อย่าไปเสียรอกล้วยอยู่นะเนี่ยมันถึงเรื่องนี้ครับ เนี่ย
เถิกใหญ่กว่านี้ ผู้เขาก็หินเถิก